และที่โยมเคยเห็นว่าผู้เจ้าเนี่ยเก่งอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์การกำหนดรู้จิตอะไรผู้อื่นเนี่ย ทุกอย่างมันไม่ใช่แค่นั้น พระพุทธเจ้าพูดเก่งด้วยพูดเก่งผู้เจ้าเก่งยังไง <coughs> นะหนึ่ง พระองค์บอกกับอคิเวสนะว่าอคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆนะเริ่มแสดงจนกระทั่งคำสุดท้ายของการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในพระพุทธเจ้ากำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว นี่ความสามารถอย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย นับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพานตั้งแต่คืนตรัสรู้เลยจนกระทั่งคืนปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นสี่สิบห้าปี ตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยคำศาสดาขัดแย้งกันไม่ได้ ต้องตรงกันแต่ทุกวันนี้โยมเป็นไงไปสิบวัดสอนสิบแบบ ไปร้อยวัดสอนร้อยแบบ เวลาโยมจะคุยธรรมะกันคุยไม่ได้ต้องถามว่าเธอสายไหนแน่ใช่ไหมเฮ้ยฉันสายนี้เฮ้ยเธอสายโน้นเฮ้ยสายโน้นเขาสอนยังไงสายนี้เขาสอนยังไงโอ้โหมันมีหลายสายเหลือเกินนะ ไอ้สายหนึ่งสอนดูจิตให้ไหลตามอารมณ์ไปอีกสายหนึ่งสอนไอ้ต้องทิ้งนะ มันขัดกันเลย อีกสายหนึ่งบอกว่านั่งสมาธิต้องนิ่งนะสงบอีกสายหนึ่งต้องต้องเขย่าตัวเรียกตีฌานแน่เอาอีกแล้ว นะใครเคยไปก็คงจะทราบเห็นนะ มันสอนไปคนละเรื่องเลยแล้วตกลงแล้วจะทำยังไงใช่ไหมอืมนั้นกลับมาที่คำศาสดา ความสามารถอย่างที่สามคำของพระองค์เป็นอากาลิโกพูดทีเดียวครั้งเดียวใช้ไปได้เป็นพันๆปี ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกทำได้พระอรหันต์ก็ทำไม่ได้ นี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมศาสดาจึงบอกว่าฟังแต่คำตถาคต ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ในบาลีสยามรัฐที่เก่าที่สุดในโลกอาตมาไม่ได้พูดเองเพราะนั้นอาวุโสมาร์กจะขึ้นพระสูตรบาลีสยามรัฐให้ในจอตลอดเพื่อยืนยันว่าอาตมาพูดจากบาลีสยามรัฐก๊อปปี้ทุกคำเพราะนั้นพระในวัดอาตมาเองทุกคนจะทรงจำคำศาสดาแล้วถ่ายทอด ให้พวกเราได้ยินได้ฟังเพื่อให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าเคยพูดอะไรไว้เคยสอนอะไรไว้ เพราะนั้นไม่ใช่คำสอนอาตมาอาตมาก็มีคำสอนเองไม่ได้พระทุกวันนี้มีคำสอนเองไม่ได้ นะ พระในครั้งพุทธกาลเขาสอนเขาทำยังไง คือเขาก๊อปปี้คำพุทธเจ้าแล้วบอกสอนต่อไปทุกคนจะทรงจำพระอุทายีไปถามพระอานนท์เออท่านอานนท์สันทิฏฐิกนิพพานมันเป็นยังไงพระอานนท์บอกว่าไงอ๋อพระตถาคตตรัสไว้อย่างนี้ เออไอ้นี่ว่ายังไงสุญญตาหมายถึงอะไรอ๋อพระตถาคตตรัสอย่างนี้ พระสารีบุตรเจอพระอัสสชิแต่ก่อนพระสารีบุตรเป็นปริพาชกอยู่กับสัญชัยปริพาชก เห็นพระอัสสชิเดินบิณฑบาตงดงามเรียบร้อยสำรวมเออสมณะผู้นี้คงจะมีธรรมะอะไรดีๆไปถามเขาหน่อย พอเข้าไปถามขอธรรมะสั้นๆหน่อยพระอัสสชิตอบยังไงพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้อย่างนี้เห็นนะทุกคนจะพูดคำพระพุทธเจ้าไม่มีการพูดเองเข้าใจไหม หลักการนี้ทุกวันนี้มันผิดเพี้ยนไปเยอะ โยมก็เลยได้ข้อมูลที่ไม่ตรงตัวพระเองก็ได้ข้อมูลที่ไม่ตรงเพราะอาจารย์ตัวเองจำมาผิดพลาดคลาดเคลื่อน